ถ้าสนใจพันธุ์ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ทั้ง ม่อนไข่ผสมมัจฉาเหลืองแล้วก็เหลืองจันทร์นะครับ แล้วก็ไอยเรศนี่ มันเย็นๆแล้วเนี่ย 6:30แล้วครับ 6 โมงเย็นครึ่ง เนื่ <laughs> องจากอยู่ภาคตะวันออกจะมืดช้ากับภาคตะวันตก ครับ อันนี้ถ้าบานใหม่สีมันจะอ่อน ครับ กอเล็กๆ150 บาทครับ สวัสดีครับ 21 กรกฎาคม 2567 ครับ ก็กลางฝนแล้วล่ะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนจันทบุรีครับ จะพามาดูกล้วยไม้หน้าฝน แน่นอนแล้วครับ กล้วยไม้หน้าฝนเนี่ย ไอยเรศ จะบาน โอ้ยเจ้าเต่าทองมันชอบมากิน ท่านผู้ชม ต้นนี้เนี่ย5ช่อเลยครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็ช่อยาวดี เท่าที่สังเกตนะครับท่านผู้ชมไอยเรศเนี่ย ถ้ามันอยู่กับต้นไม้เนี่ยนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตดีมากเลย ผมลองปลูกในตะกร้า กับขอนไม้กับต้นไม้ แต่อยู่กับต้นไม้เนี่ยนะครับ ต้นเดียวเนี่ยโอ้โหเจริญเติบโตได้ดีมากท่านผู้ชม นี่รากมันไปหากินได้ไกลเลย มันก็เกาะอิงอาศัยไปถ้าอยู่ในตะกร้ามันต้องชี้ไปในอากาศ ครับไอยเรศบานช่วงนี้หน้าฝนเยอะมาก ครับท่านผู้ชม นี่ก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะ แต่ว่าปัญหาของไอยเรศคือแมลงเต่าทองมันชอบมากิน กลีบดอกครับ ม่วงอ่อนไอยเรศหรือหางกระรอกครับ สวยมาก มีพันธุ์แบ่งขายนะครับ
ส่วนช่อนี้เป็นเหลืองจันทร์ครับ เหลืองจันทร์ตาจุดถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ ส่วนอันนี้เป็นหม่อนไข่ หม่อนไข่ผสมมัจฉาเหลืองครับ อันนี้ถ่ายปัจจุบันถ่ายวันนี้เองครับเนี่ยช่วงนี้ฝนตกมาเนี่ยก็กำลังเบ่งบาน มัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่กลิ่นหอมอ่อนๆครับท่านผู้ชมเลี้ยงง่ายนะครับ ออกดอกบานทนดีทีเดียวนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็เกิดจากการที่เอาเอื้องหม่อนไข่เหมือนไข่ดาวแล้วครับเอามาผสมกับมัจฉาเหลืองท่านผู้ชม อันนี้ผมก็มีพันธุ์ใส่ตะกร้าแบ่งขายตะกร้าเล็กๆนะครับ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ2ปี3ปีแล้วล่ะครับ จากตะกร้าเล็กก็ไปเป็นตะกร้าใหญ่นะครับ สีสันสวยงามเหลืองนะครับเนี่ยสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะพาไปดูไอยเรศละครับไอยเรศหรือเอื้องหางกระรอกผมปลูกไว้ที่ต้นทุเรียนครับช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยมันเบ่งบานช่อยาวสวยอร่ามงามตาทีเดียวนะครับม่วงขาวออกดอกออกมาเป็นพวงเหมือนกับหางกระรอกเลยครับแต่ว่าปัญหาของไอ้เจ้า ไอยเรศนี่ก็คือมันโดนกินครับมันโดนแมลงเต่าทองมากัดกินที่กลีบเกสรกลีบดอกครับ
เพิ่งมามัดนะฮะเนี่ยเพิ่งมามัดไว้ตอนหน้าแล้งนี่เอง มัดไว้กับต้นหมากครับเนี่ย ตะกร้าหนึ่งเนี่ยนะ มีต้นเดียวสองต้นนะมัดไว้กับต้นหมากก็ออกดอกหน้าฝนนี่แหละครับ นี่ตะกร้าแบบนี้นะครับเนี่ยที่ผมแบ่งขายก็150 บาทนะครับนี่ ก็บางช่อก็กำลังออกอยู่ ปีหน้ามันจะต้องสวยกว่านี้เพราะมันจะสมบูรณ์กว่านี้รากมันจะเดินได้ดีกว่านี้ ไอยเรศครับหน้าฝนลำธารก็เริ่มมีน้ำไหลแล้วล่ะครับ นี่ฝนตกในสวน ไอยเรศปลูกในตะกร้าดอกไม่ค่อยสวยเท่ากับปลูกไว้กับต้นไม้นะครับ นี่ อันนี้ก็ เต่าทองกินไปเยอะเลย แหม นะ เต่าทองก็ชอบกินของสวยๆงามๆเนาะ นี่ปลูกไว้กับขอนไม้ครับแล้วก็ให้เทวดาเลี้ยงสู้งามเท่ากับปลูกไว้กับต้นไม้ไม่ได้แต่ว่าก็ออกดอกครับนี่ แต่ว่าดอกจะออกก่อน แต่ที่สวยงามต้อนรับหน้าฝนช่วงนี้ก็เป็นเนี่ยครับ มัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่นะครับโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมเนี่ย ผมมีพันธุ์แบ่งขายนะครับตะกร้าละ150 บาทเนี่ยสวยมากแล้วบานทนดีด้วยเนี่ยหน้าฝนอย่างเงี้ยไอยเรศกับ มัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่บานเยอะทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับนี่อีกนี่ก็บานเนี่ย
นี่ครับ
สวยมาก นี่ ดูต้นเหมือนตายแต่นี่บานไปรอบแล้วนะครับนี่ตะกร้าขนาดนี้ครับปลูกไว้ในตะกร้าเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยก็มีดอกนี่ บานใหม่ๆจะสีจืดหน่อยนะ ตะกร้าขนาดนี้นะครับผมก็มีแบ่งขาย150 บาทนะครับเอาไปปลูกรวมๆกันหลายตะกร้ามันก็จะทำให้มันสวยงามละครับ ไม้ดอกใหญ่แล้วก็บานช่วงหน้าฝนเช่นเดียวกันครับช้างน้าวนี่ ช้างน้าวครับ กอใหญ่ ต้นใหญ่ แต่ที่บานหลงๆอยู่ไม่ควรจะบานหน้านี้ก็คือเหลืองจันทร์ครับปกติเหลืองจันทร์จะไม่บานหน้านี้อันนี้มันหลง ตอนที่มันออกดอกกันต้นนี้มันลืมออกดอก <laughs> มันเลยมาออกช่วงนี้ครับเนี่ยเหลืองจันทร์ นี่ครับเหลืองจันทร์หน้าฝนแบบนี้มันจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับนี่ที่มัดไว้กับตอไม้นะครับเนี่ยมันกำลังแตกหน่อแตกยอด กันเยอะแยะเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่ผมมัดไว้กับ ตอไม้นะ ปลูกไว้เรียงราย เดี๋ยวหน้าแล้ง ประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษานี่ก็จะบานแล้วล่ะครับ เหลืองจันทบูรณ์หน้าฝนอย่างนี้เราก็ต้องปลูกเหลืองจันทร์กันละครับจากตะกร้าเล็กให้กลายเป็นตะกร้าใหญ่นี่ตะกร้าเล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่อ่ะหยิบลงโชว์มาถึงตะกร้านี้นี่ครับ ตะกร้าอย่างนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่150 บาทเราเอาตะกร้าใหญ่ๆมารวมกันแบบนี้นี่ปลูกใหม่ นี้2ตะกร้าตะกร้า6นิ้ว วัสดุที่ใช้ในการปลูกก็มีกาบมะพร้าวสับนะกาบมะพร้าวสับ ตะกร้า6นิ้วปลูกลงไป2ตะกร้า ถ้ามีถ่าน ไฟ ถ่านไม่ใช่ถ่านไฟเก่านะถ่านไฟหุงข้าวก็เอาแช่น้ำแล้วก็ยัดลงไปเนี่ยมาแช่น้ำก่อนนะครับผสม B1 ลงไปสักหน่อยนึงเป็นการเร่งรากหน้าฝนอย่างเงี้ยมันจะเจริญเติบโตดี แต่ถ้ามันเป็นตะกร้าใหญ่ อีกหน่อยนึงประมาณ10นิ้วมันก็ปลูกลงไป3ตะกร้าเราจะได้ กล้วยไม้เหลืองจันทร์ตะกร้าใหญ่เวลามันบานจะอลังการนี่เห็นไหม นี่ครับถ้าใครอยากได้พันตะกร้าใหญ่ๆนี่ซื้อไปเลย150 บาทจัดส่งให้ นะ นี่ครับเราจะปลูกประมาณสัก1,000ตะกร้า นี่เต็มเลย ฝนตกทำอะไรไม่ได้มาปลูกเหลืองจันทร์กันนะ บางต้นมันก็แผลมๆออกมาเนี่ยประเภทแบบเขาเรียกอะไร หลงดอกหลงมา ตะกร้าใหญ่อย่างนี้ นี่ครับ อันนั้นใส่ลงไป3ตะกร้า ไซส์ขนาดนี้ครับ วัสดุใช้กาบมะพร้าวสับ แช่น้ำ ไม่สักคืนหนึ่งให้ดีมันจะได้ไม่มีกาบมะพร้าวเก่าๆจะดีกว่า แล้วก็ห้อยแขวนๆให้มันเอียงๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโคนมันเล็กปลายมันใหญ่เวลามันออกดอกเดี๋ยว ผมจะให้ไปดูดอกเมื่อปีที่แล้ว นะ ปีนี้มันยังไม่ออกหรอกมันน่นไปออก มกราหน่นมกรากุมภา ช่วงออกดอกนี่ งดฝน ฝนมันงดอยู่แล้วงดน้ำไม่ต้องงดเลย มันไม่ตายนะครับ นะธรรมชาติเทวดาเขาเลี้ยงไว้อย่างดีหน้านี้ เนี่ยฝนตกตลอดเวลาฝนตกบ่อยไม่ใช่ตกตลอดเวลา แต่ว่ามันก็จะได้ผลดีนะครับ สนใจพันธุ์กล้วยไม้ก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามานะครับซื้อหน้านี้จะได้ราคาถูกกว่าซื้อหน้าดอกเพราะหน้าดอกเนี่ยอย่างนี้เราไม่ขาย150นะเราขายมากกว่านี้ นะซื้อนี้แหละมันได้ไปชินอากาศแล้วมันก็จะไปออกดอกที่บ้านท่านนะครับ ซื้อไปหลายๆตะกร้ามันจะได้อลังการนะครับ นี่อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเหลืองจุดมีเหลืองปลอดปนไปบ้างสีชมพูปนไปบ้างก็ไปลุ้นเอาก็แล้วกัน นะ วิธีการปลูก ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตะกร้าใหญ่ก็ใส่ไป3ตะกร้าเล็กตะกร้า10นิ้วนะครับส่วน ตะกร้า6นิ้วก็ใส่ไป2กอ2กอเล็กครับเนี่ย คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเวลาออกดอกมันจะอลังการมาก นี่ อันนี้ก็3ตะกร้า นี่ก็4ตะกร้าเล็กอันนี้2ตะกร้าเล็ก แสงมันจะมืดไปหน่อยเพราะว่ามันคลึ้มทั้งวัน นี่
นี่ครับ ดอกเมื่อมกราคมที่ผ่านมาปลูกห้อยตะกร้าใส่ตะกร้าใหญ่แล้วห้อยไว้บนต้นไม้ออกดอกเป็นแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือพันธุ์ที่ผมเพิ่งปลูกวันนี้นะครับ ใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวมันจะจัดรูปทรงของมันอย่าง
อันนี้ก็ใส่ดอกเหลืองปลอดเนี่ยเหลือง
เรียบร้อยสวยงามเพื่อหาแสงนะครับเนี่ยแล้วก็จะได้ตะกร้าที่สวยงาม
นี้เลย
เดี๋ยวผมจะให้ย้อนไปดูภาพที่ถ่ายไว้เมื่อต้นปี 2567 ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ในช่วงที่เหลืองจันทร์จะบานเต็มที่บานเบ่ง แล้วก็ดูที่สวนนะครับ กอใหญ่ๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
หน่อยละครับมันเป็น กอที่สวยงามมาก โอ้ เอาเป็นว่าดอกมันพรั่งพรูดีทีเดียวครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้แล้วผมก็เอา เหลืองที่ กลีบชมพูเอามาปนด้วยมันทำให้สวยขึ้นนะเนี่ย อันนี้มันจะเป็นกลีบชมพูแล้วดอกใหญ่ส่วนอันนี้จะเป็น นะ เหลืองจันป่านะครับ ก็อยู่ตามธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแหละครับ โอ้ย สวย มากอันนี้จะสีกลีบชมพูอ่อนนะครับ เนี่ย สวยมาก
ทีนี้ผมจะย้อนภาพไปให้ดูเมื่อเดือน 14 กุมภาพันธ์ 2567 ต้นปีที่ผ่านมาเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ นี่ที่งานประกวดเหลืองจันทร์นะครับ นี่สวยมากเลยที่มหาวิทยาลัยราชมงคลจันทบุรีครับ เขามีการประกวดกันทุกปีครับ อันนี้มันเป็นเหลืองปลอดครับท่านผู้ชม แล้วก็กอนี้ก็จะเป็นเหลืองจุดครับ เหลืองจุดเดียวสีกลีบสีออกชมพู สวยมากนะครับ เหลืองจันทร์จะเป็นกล้วยไม้ที่บานทนกลีบแข็งเป็นมันเงาวาวามเลยละครับเนี่ยสวยมากท่านผู้ชม แล้วก็กอต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะก็เป็นเหลืองทั้งดอกนะครับเนี่ยแต่ท่านผู้ชมถ้าจะเลี้ยงกอใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องใช้เวลานานละครับ อันนี้ที่งานประกวดเหลืองจันทร์นะครับ ก็ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ถ้าจะเลี้ยงไว้เนี่ยนะตะกร้ามันต้องห้อยๆแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ผมก็เลยทำแบบนี้ แต่ไม่ได้คิดว่าจะประกวดก็เลยเอาหลายๆกอมารวมกัน แต่ถ้าจะประกวดแบบนี้ต้องเป็นไม้กอเดียวนะครับ ต้องต้นกำเนิดมาจากกอเดียวนะฮะต้นทุกแขนงทุก ทุกสายเนี่ยจะมาจากกอเดียวกันเพราะฉะนั้นดอกจะเหมือนกันหมดทั้งตะกร้าละครับแต่ที่ผมเอามายัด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 รวมกันนี้เพื่อให้กอมันใหญ่นะครับอายุ60กว่าแล้วครับถ้าไปปลูกกอเดียวมันจะใหญ่ไม่ทันใจตายไปก่อนจะได้เห็นกอใหญ่ๆก็เลยใช้วิธีทางลัดนะครับเอาไม่ได้คิดจะปลูกประกวดก็เอาแบบใช้ทางลัดเอากอเล็กๆ150 บาท150 บาทมารวมกันเป็นตะกร้าใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่เหลืองจันทร์ของแท้กล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีมันจะบานช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาที่ผมบอกว่าทำไมมันบานหลายเดือนเพราะว่าแต่ละกอแต่ละช่อแต่ละพื้นที่จะบานไม่ตรงกันนะครับขณะที่ผมปลูกเองที่สวนเนี่ยหลายกอแต่ก็บานไม่ตรงกันนะครับมันก็จะว่าแต่อยู่ในช่วงนี้ละจะเริ่มบานตั้งแต่มกราคมกุมภาที่จะมากที่สุดแล้วก็ มีนาเมษาก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นกล้วยไม้ที่สวยมากก็หาซื้อพันธุ์กันไปปลูกได้ ทุกภาคทั่วประเทศไทยแล้วครับ ทางจันทบุรีตราดระยองเนี่ยปลูกได้ดีผมเห็นเขาปลูกทางภาคอีสานก็ดีมากเลยนะครับทางภาคเหนือก็ดีมากชอบอากาศสูงๆเย็นๆหน่อยแต่ทางภาคกลางก็ปลูกได้ครับแต่อาจจะดอกจะไม่แน่นเท่าทางนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเป็นกล้วยไม้ที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมแอดไลน์มานะครับแล้วก็สั่งพันธุ์ไปนะครับ 0964696359 0964696359 ครับสวัสดีครับ
โอ้ว่าเจ้าดอกกล้วยไม้ ฉันปลูกเอาไว้มากมายหลายพัน เอื้องพึ่งเอื้องคำช้างดำครั้งสั้น สายหลวงเหลืองจันทร์เอื้องทะเลบันรองเท้านารี ส่งกลิ่นหอมโชยโรยระรื่น สายลมโชยชื่นพัดกลิ่นโชยมาไกล ส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล ดมดอกกล้วยไม้ชื่นใจ ยามนี้ สีสดสวยแสม เหมือนใครมาแต้มเอาไว้งามเหลือที่ สอดใส สาดสี แย้มบานเต็มที่ หลากสีพราวไป ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไร้คู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ร่วมชมดมกล้วยไม้ ฉันเพลิดเพลินดู แต่ขาดยอดชูคู่ใจ มาร่วมชมดมกล้วยไม้ชี้ชวนกันไป หัวใจคงชื่นชู โอ้ว่าเจ้าช่อกล้วยไม้กลิ่นสีหัวใจแมลงคลั่งไคล้ พรั่งพรู แต่ฉันเดียวดายเหงาใจไร้คู่ มาร่วมชิดชู ชื่นชมดมกล้วยไม้ ได้แต่ครวญหวนให้ คิดถึงเมื่อไรรักเราคงอยู่ โอ้เจ้ายอดชู ฉันคอยเธออยู่ร่วมชมดมกล้วยไม้